ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
ขณะลูกบอลดับเพลิงทำงาน จะส่งเสียงเตือน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล และกระจายสารเคมีรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ปกป้องคุณจากไฟไหม้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งง่ายบริเวณเหนือจุดเสี่ยง ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนาน ห้า ปี ขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้นวัตกรรมป้องกันอัคคีภัยด้วยลูกบอลดับเพลิงอีไลฟ์ไฟ
สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการเที่ยวไทยกันเถอะ วันนี้เบรกแรกนะคะในช่วงสำราญการกินกับคุณ ขอโทษนะในช่วงคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนะคะก็พาไปไหว้พระที่วัด จันทรังสีนะคะที่อ่างทองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็พาไปชิม ก๋วยเตี๋ยวทางโค้งนะคะซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วมีไข่ลวกนี่ก็ที่อ่างทองเหมือนกันนะคะทีนี้มาต่อด้วยสำราญการกินกับคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นให้ทราบตั้งแต่แรกว่าจะพาไปรู้จักกับหมูหันสเปนนะที่ว่าโอ้โหเด็ดเก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องไปถึงเยอรมันแล้ว นะคะที่เขาใหญ่จะไปที่ไหนบ้างและที่สำคัญเดี๋ยวต้องถามน้องน้องเก่งน้องปุ๊นะคะว่าอร่อยเขวี้ยงจานเนี่ยมันคืออะไรค่ะเชิญพบกับคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังพี่ติ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็
อร่อยเขวี้ยงจานคืออะไรจ๊ะ
อร่อยเขวี้ยงจานครับ คือก่อนที่จะบอกว่าอร่อยเขวี้ยงจานเนี่ย ผมอยากจะเกริ่นนิดนึงก่อนว่า มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยที่ว่าชีวิตภายในช่วงแบบ สองสาม เดือนเนี่ย ผมไปผูกพันกับหมูเนี่ยเยอะมาก นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะผูกพันมาทั้งชีวิตนะ เพราะเป็นคนเกิดปีหมูถูกไหมครับ
อ๋อ
เพราะเกิดปีหมูพอมาทำรายการกับพี่ติ๋มนะครับ
ปีกุล
คุณหมูก็เป็นเจ้าของช่องนี้อีก
เป็นเจ้าของช่อง
อ่า นั่นนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ ทำไมแบบมันช่วง สองสาม เดือนเนี่ยผูกพันกับหมูมากนะครับ ก็
อ่า
เริ่มต้นเลยนะครับ จากการที่ว่าเรื่องหมูที่พูดถึงเนี่ยเป็นหมูหันสเปนนะครับ เรามาดูกันว่าหมูหันสเปนเนี่ยแตกต่างกับหมูหันของจีนของบ้านเรากันยังไงบ้างนะครับ ทำไม คนไทยถึงบินไปกินกันที่สเปนกันเยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ แล้วก็มีร้านที่เขาแนะนำกัน แล้วทุกคนก็ต้องไปเช็คอินนะครับ ฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ เริ่มต้นจากการที่ว่าเมื่อ
คุณผู้ฟังเข้ามาชมเลยนะคะเข้ามาที่
เอ่อ
Zaab News นะคะ Z A A B แล้วก็ N E W S ค่ะใน Facebook ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมฮะก็เริ่มต้นจากเมื่อเมื่อเดือนพฤษภาปีนี้ฮะพอดีผมได้รับเชิญไปงานชื่อ Tutto Food ที่มิลานนะครับ ก็
อือฮึ
มีคนออกร้านเยอะมากนะครับประมาณสักสี่สิบกว่าประเทศรวมทั้งของอิตาลีเองและก็เมืองไทยก็ไปออกไปออกไปออกร้านที่นี่เป็นเกี่ยวกับ อา อาหารนะฮะเป็นเรื่องของอาหารนะครับก็เหมือนกับงานไทเฟกบ้านเรานะครับ ครับ
อือฮึ
แล้วเดินไปเดินมาผมก็ไปเจอบูธหนึ่งเป็นบูธมาจากสเปนนะครับปรากฏว่าผมก็ไปเห็นไอ้ตัวหมูหันสเปนเนี่ยนะครับ ที่บูธบูธหนึ่ง แต่เป็นหมูหันที่เขา เป็นลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าเป็น ready to cook นะครับก็คือสามารถที่จะอ่าเขาเรียกอะไรนะฮะเอาไปปรุงเองที่บ้าน
เขาปรุงเรียบร้อยแล้วอ่าปรุงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเอาก็ก็ไม่ใช่ครับก็ไปเอาอบเพิ่มเติมที่บ้านแล้วก็สามารถทานได้เลยนะครับอันนั้นนะ
แค่นั้น
ภาพไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจะได้เห็นว่าโอเคที่เขาเขาโชว์อยู่ว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้สาวสาวสเปนนะครับ
อืม
อันนี้ ครับอันนี้แหละฮะเนี่ยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาเอาไปโชว์ในงานนะครับเอาไปโชว์ในงานแล้วก็ บรรจุอยู่ในกล่องนะฮะผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราเนี่ย ไม่ถ้าสมมุติเราทำหมูหันได้ทำไมเราไม่เอาหมูหันไปใส่แพ็คในการที่ส่งขายบ้างซึ่งผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ ครับก็หลังจากที่ไปเจออันนี้ พอดีใน Facebook เนี่ยมันก็ขึ้นมา ว่าผมเนี่ยได้ไป ทานหมูหัน ที่ร้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่ที่มาดริดนะฮะ ซึ่งมีคนไทยเนี่ยไปเช็คอินที่นี่กันเยอะมากนะฮะ ที่มาดริดจะชื่อร้านว่าโบแตงหรือโบตินนะฮะโบแตงหรือโบติน แต่ก่อนที่จะไปถึงร้านโบแตงที่ว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปีพคศหนึ่งเจ็ดสองห้านะครับ จะไปแหล่งกำเนิดของหมูหันสเปนก่อนอ่าภาพนี้นิดนึงฮะพี่ติ๋มครับนี่คือ ผมเคยพูดในรายการครั้งแล้วว่าที่ผมไปเจอสเปนเนี่ยแล้วผมชอบซื้อมาฮะซื้อกลับบ้านมาก็คือไอ้ตัว อ่า เขาเรียกอะไรนะที่ทางเหนือเขาชอบกินกันนะพี่ติ๋มที่เป็นหมูกรอบ
อ๋ออ๋อเออ
หมูกรอบๆอ่ะ
ไอ้ที่เป็นหมูกรอบๆอ่า
แคบหมูฮะ
แคบหมูหนังหมูกรอบ
แคบหมูฮะนี่เป็นแคบหมูดำสเปนนะพี่ติ๋ม
อืม
อ่า
อือฮึ
ความเจ๋งของเขาก็คือว่า มันมันมันน้อยมากเพราะว่ากรรมวิธีของการเลี้ยงหมูนะครับอ่าอันนี้เป็นแคบหมูสเปนนะครับ ต่อไปเลยครับ ฮะ ร้านที่ผมจะพาไปเนี่ยนะครับร้านแรกเนี่ยที่เป็นเสิร์ฟไอ้หมูหันสเปนนะฮะอยู่ที่เมืองชื่อว่าเซโกเบียหรือเซโกเวียนะฮะซึ่งห่างจากมาดริดประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับที่นี่เนี่ยก็เป็นเมืองมรดกโลกของสเปนนะครับที่เราเห็นอยู่ในภาพนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนี่คือ
ที่เยอรมนี
สะพาน ใช่ครับที่ไม่ฮะที่ที่เซโกเบียที่สเปนฮะ
สเปนโอเค
ฮะที่สเปนฮะไอ้นี่คือ สะพานส่งน้ำนะครับเป็นสะพานส่งน้ำเขาเรียกว่า Aqueduct Bridge นะครับก็เป็นสะพานส่งน้ำเหมือนกับเป็นการทดน้ำจากแม่น้ำนะพี่ติ๋มแล้วก็ไม่มีเครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อลำเลียงน้ำนะครับจากแม่น้ำเข้ามาสู่ในเมืองครับและตรงใกล้ๆกับ Aqueduct Bridge หรือสะพานส่งน้ำเนี่ยนี่แหละครับเป็นร้านหมูหันสเปนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่า
อืม
Maison de Candido นะครับนี่สร้างตั้งแต่ปี
คันดิโด
Maison de Candido นะครับสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับอันเนี้ยเราถ้าเราเข้าไปข้างในนะพี่ติ๋มเราจะเห็นภาพของโรนัลโดมาทานที่นี่เราจะเห็นภาพของสมเด็จพระพี่นาง
อืม คนดังๆมีชื่อเสียงทั้งหมดเพราะพี่นางของเราด้วย
ใช่ครับ พระพี่นางด้วยครับผมครับ
อือฮึ
ฮะก็ถ้าใครไปเซโกเบียนะครับแนะนำว่าอยากจะไปลิ้มรสหมูหันสเปนลองไปที่นี่นะครับเพราะว่าหมูหันเนี่ยเขาใช้หมูหันประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับเป็นลูกหมูฮะเป็นลูกหมูจริงๆยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมผมว่าครับ
<chuckles>
ไอ้ร้านต่อไปก็คือร้านโบแตงที่ผมบอกหรือ Botin นะครับอันเนี้ยอยู่ที่มาดริดเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังดำเนินงานอยู่คือหมายถึงว่าเปิดกิจการอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้เห็นไหมฮะมีป้ายบอกเลยตั้งแต่หนึ่งเจ็ดสองห้านะครับ
อืม อืม
ร้านนี้ก็ศิลปินของสเปนที่ชื่อโกย่าก็เคยใช้เป็นที่เหมือนกับเป็นที่พักก่อนไปเรียนหนังสือแล้วก็เฮมิงเวย์ก็เคยเอาชื่อร้านเนี้ยลงไปในเขียนลงไปในหนังสือของเขาด้วยเขาเคยมาร้านนี้เหมือนกันนะครับ
อืมเป็นร้านในประวัติศาสตร์
ร้านสวยงามมาก ครับผมฮะแต่ที่เราไม่ต้องไปถึงไปไกลถึงสเปนครับเพราะว่าทุกวันนี้หมูหันสเปนนะครับบ้านเรามีจำหน่ายแล้วนะครับทั้งในกรุงเทพและก็ที่เขาใหญ่นะครับเราไม่ต้องไปเสียค่าหมูหันตัวละประมาณสองร้อยกว่ายูโรใช่ไหมฮะก็ประมาณสักตีว่าสัก
<chuckles>
แปดพัน เรามาจ่ายแค่ตัวละประมาณสัก สามพัน บาทนะฮะ สามพัน นิดๆนะครับมากินที่เมืองไทยได้เลยนะครับก็คือที่ร้าน Ribsmannn เขาใหญ่นะครับโดยเฉพาะช่วงหน้านี้เป็น green season นะครับน่าไปเที่ยวเขาใหญ่มากนะครับน่าไปเที่ยวเขาใหญ่มากครับอันนี้เราจะเห็นกรรมวิธีนะครับหมูหันของสเปนนะครับเขาจะไม่เหมือนหมูหันของจีนนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นการอบนะพี่อ่าเขาใช้เป็นเป็นเป็นตัวที่เป็นตู้อบแต่ถ้าเป็นหมูหันของจีนหรือหมูหันบ้านเราเนี่ยเป็นการย่างไฟพี่เห็นไหมฮะ
อือฮึ ก็จะเป็น ย่างไฟใช่ย่างความร้อน
อ่าย่างไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังมันจะกรอบนะครับหนังมันจะกรอบนะฮะอันนี้เราจะเห็นที่นี่คือที่เขาเสิร์ฟมานะครับก็จะมีมันมาด้วยแต่กรรมวิธีการเสิร์ฟบ้านเราเนี่ยพัฒนาไปไกลกว่าสเปนเยอะนะครับพัฒนาไปไกลกว่าสเปนเยอะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งครับอันนี้คือเป็นหมูหัน ที่ร้านมิชลินสองดาวที่ฮ่องกงซึ่งผมไปทานมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เขาจะใช้หนังหมูหันนะครับกรอบๆนะครับ
อือฮึ
แต่ข้างล่างนี่ฮะเขาจะเอากุ้งนะพี่ติ๋มเป็นกุ้งสับนะครับ
อืม
เป็นกุ้งสับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ความกรอบกรึบของหนังหมู
อือฮึ หนังหมู
แล้วก็ได้ความนุ่มของกุ้งนะครับ ภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับ
อ๋อ
อ่ามันจะผมผมผม
สองอย่างในคำเดียวกัน
ใช่ในคำเดียวกันนะฮะผมผมลองพลิกดู ฮะลองลองลองอีกภาพหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะพี่ติ๋มเห็นไหมฮะพอเราพลิกแป้งปั๊บเนี่ยนี่คือเนื้อของกุ้ง
นี่พลิกแล้ว อืม
แล้วก็
กุ้งอยู่ใน
มีหนังหมูครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้ชื่อร้านซันทุงลกนะครับซันทุงลกอยู่เป็นมิชลินสองดาวที่
หลายท่าน
จิมซาจุย
ชมอยู่นี่น้ำลายไหล
ครับอ่ะอันนี้ก็ถ่ายภาพที่ร้าน
<laughs> เข้ามานะคะที่ แซบ News นะคะ Z A A B N E W S ค่ะ โอ้โห
ครับ
ร้านก็สวยนะ
อันนี้ซันทุงลก
คลาสสิก
ครับผม ใช่ครับ ภาพถัดไปเลยนะครับ
อืม
อ่าเนี่ยเขาได้ร้านนี้ได้มิชลินสามดาวตั้งแต่ปี
มิชลินสตาร์
สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ได้มาทุกปีตอนนี้เหลือสองดาวจนกระทั่งถึงปีนี้
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ครับ ยาวนานมากเป็นร้านจีนเก่าแก่นะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมไปเมื่ออันนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชื่อแทงคอร์ดนะครับ แทงคอร์ดนี่อยู่ที่ลางห้ำนะครับลางห้ำลางห้ำอ่าอยู่จิมซาจุยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมิชลินสามดาว ที่นี่เสิร์ฟหมูหันเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่หมูหันของเขาเนี่ยเสิร์ฟก็ไม่เหมือนบ้านเราอีกนะครับ เสิร์ฟไม่เหมือนบ้านเราอีกนะครับ
อืม
การเสิร์ฟของเขาเนี่ยคือเขาใช้ หนังหมูนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นแป้งนะครับ ตัวแผ่นแป้งเนี่ย เราทานไปเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรนะฮะ มันเป็นการตัดเลี่ยนพี่ติ๋ม ไม่ให้มันเลี่ยนเกินไปนะฮะอ่าไม่ให้เป็นเลี่ยนเกินไปอ่านี่เป็นร้านมิชลินสามดาวเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก็เสิร์ฟเป็นคำเหมือนกันนะฮะอ่าเสิร์ฟเป็นคำเหมือนกัน
อืม อืม
คือไม่ต้องเสิร์ฟเป็นตัวแบบที่สเปนนะครับ
อืม
ครับ อ่าที่จะเห็นแป้งแป้งอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะจะเป็นแป้งนุ่มๆอ่าคล้ายๆเหมือนกับ
ขาวๆนั่นใช่ไหมคะ อืม
เหมือนกับเรากินหมั่นโถนั่นแหละพี่นึกออกไหมฮะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ทำเป็นแป้งแผ่นบางเข้ามานะครับ ครับคราวนี้เรากลับมาที่เมืองไทยบ้างนะครับ
อืม
กลับมาที่เมืองไทยบ้าง ฮะที่ร้าน Ribsmannn นะครับ Ribsmannn อยู่ที่ถนนธนรัตน์เขาใหญ่นะครับ ครับร้านเนี้ยเขาเพิ่งเริ่มในการที่เสิร์ฟตัวหมูหันจากสเปนนะครับเขาใช้หมูอายุ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
อ่าการใช้หมูหันของเขาเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่า เขาไม่ได้เอาไปไปไปย่างไฟเหมือนหมูหันอ่าของคนจีนนะครับเขาเอาไปอบนะครับ อบเพื่อให้เกิดความนุ่มของเนื้อหมูเนี่ยสามชั่วโมงนะครับ เพื่อให้กระดูกมันร่อนออกจากเนื้อนะครับอ่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น
อืม อืม
slow roast นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายนี่เขาอบเพื่อให้หนังมันกรอบ ถ้าเราทานปั๊บนะครับ ผิว ไอ้ไอ้ตรงหนังเนี่ยมันกรอบมากพี่ติ๋มแต่ว่า
อืม
ตัวชั้นระหว่างชั้นผิวของหนังนะครับ กับตัวเนื้อเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยไม่มีไขมันเลยพี่
อ๋อไขมันหายไปหมดเลย
ไร้ไขมันเลยครับ ไขมันไม่มีเลย
อืม
นั่นคือความสุขในการที่เราทานใช่ไหมครับ
อืม
แต่
อืม
สัมผัสนอกคือเนื้อที่กรุบกรอบนะครับ
กรอบ
แต่พอเรากินข้างใน
ข้างในคือนุ่ม
เนื้อมันนุ่มแน่นแล้วก็ฟูเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ แล้วการเสิร์ฟที่เนี่ยเขาเสิร์ฟด้วยน้ำซอสเกรวี่นะครับ น้ำซอสเกรวี่ก็คือเป็นน้ำเขาเอาจากกระดูกหมูนะครับ เอามาเคี่ยวนะครับ
อืม
ไอ้พวกเศษที่มันเหลือๆนะฮะที่เขาตัดแต่งหมูให้มันสวยงามก็มาเคี่ยวนะครับ เอามาเคี่ยว ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราได้ตัวน้ำซอสที่อ่ามาทานกับตัวนี่ฮะที่ติ๋มเห็นไหมฮะ
อืม
มาทั้งตัวเลยนะครับ
คือกว่าจะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือใช้เวลาหกชั่วโมง
ฮะประมาณนั้นนะครับ โดยโดยประมาณนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าเอ๊ะผมมีวิดีโอให้ดูด้วยนะจริงๆแล้ว ไม่ไม่แน่ใจว่าว่าว่ามีในนี้หรือเปล่านะครับ ที่บอกว่าอร่อยเขวี้ยงจาน ผมก็จะเฉลยนะครับว่ามันเป็นการตัดเนื้อของหมูเนี่ยครับ ขอเชิญชมวิดีโอได้เลยนะครับ
อ๋อนี่ไง อ๋อวิดีโอ
ฮะ ครับเขาตัดเนื้อด้วยจานนะฮะตรงสันของจานนะครับ ท่านท่านผู้ฟังถ้าไม่เห็นนะครับ ตรงสันของจาน
อ่า
เพื่อให้เห็นว่าเนื้อของหมูนี่มันนุ่มจริงๆใช่กระดงกระดูกไม่มีที่แบบให้ให้ให้เอ่อไม่ต้องใช้มีดเลยนะครับ
มันกรอบจนไม่ต้องการมีดเลยไม่ต้องมีดก็ได้
แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เขาบอกว่าเขวี้ยงจานเนี่ย
อืม
เพราะว่าเขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่า อันนี้จานนะ จานจริงๆ จานกระเบื้องจริงๆ ก็เลยเขวี้ยง
อืม
ก็เลยกลายเป็นประเพณีตั้งแต่สองร้อยกว่าปีที่แล้ว
อ๋อเพราะเนื้อข้างในเขานุ่มก็เลยใช้จานนี่ตัดได้เลยเป็นคำคำ
ใช่ครับ ใช่ครับ เนี่ยฮะนี่นี่คืออ่า
อืม ใช้ขอบจานจัดตัดนะคะคุณผู้ฟังทางบ้าน
ใช่ใช้ขอบจานครับ
ใช้ขอบจานตัดนะความที่ว่าผิวหนังนี่กรอบเนื้อนี่ก็นุ่มก็เลยสามารถจะไม่ต้องคือไม่ต้องใช้มีดก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม ซึ่งที่นี่เสิร์ฟเนี่ยฮะเชฟเนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยนะครับ เสิร์ฟถึงโต๊ะ อ่าเขวี้ยงจานเลยเห็นไหมพี่ติ๋ม
<laughs>
<laughs> ก็เขวี้ยงจานลงพื้นเลยนะครับ
เข้าใจแล้วตอบคำถามแล้ว
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งตัวนะพี่ติ๋มอย่าไปทานคนเดียวนะครับ <laughs> สั่งมาแล้วทานได้ตั้งห้าหกคนนะครับ ในหนึ่งตัวเนี่ย
อืม
นะครับ อ่า ทานได้ห้าหกคนนะครับอ่าที่นี่เขาจะเสิร์ฟมีตั้งแต่นะครับ สับปะรดย่างนะครับ มีมันฝรั่งนะครับ
อือ
มีสับปะรดย่างมันฝรั่ง แล้วก็อ่ายังมีตัวเห็ดแชมปิญองนะครับ เห็ดแชมปิญอง พวกนี้มันจะช่วยบางครั้งเนี่ยถ้าเราเลี่ยนนะฮะเราก็สามารถตัดเลี่ยนด้วยอ่าตัวสับปะรดย่างได้
อืม
ซึ่งที่เมืองนอกนี่ก็เสิร์ฟกับแค่ตัวมันอย่างเดียวพี่
อืม
แต่ที่ Ribsmannn เนี่ย
อืม เป็นคาร์โบไฮเดรต
เสิร์ฟอ่าสามสี่อย่างนะครับอ่านี่เป็นการพัฒนาและต่อยอดจากหมูหันสเปน หมูหันสเปนเนี่ย อ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า suckling pig นะครับ แต่ว่าคนสเปนเนี่ยเขาเรียกว่า Cochinillo ฮะ C O C H I N I L L O Cochinillo นะฮะ Cochinillo ครับ
อือฮึ
คือแต่จะไปนะครับ ไม่ใช่บอกว่าพอไปที่ Ribsmannn แล้วที่เขาใหญ่นะครับ เราจะไปปั๊บสั่งได้เลยไม่ได้นะฮะต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวันครับ
<chuckles> ใช่เพราะเขาใช้เวลาตั้งอย่างน้อยหกชั่วโมง
ก็ต้องใช้เวลาในการทำในการที่ที่
อืม
จะเตรียมหมูมาให้เรานะครับ ที่จะเตรียมหมูมาให้เรา และที่นี่ความเจ๋งอีกนะครับ พริกไทยที่เขาใช้เนี่ยเป็นพริกไทยกำปอดสามสี
อ๋อ กำปอดที่เห็นภาพเลยนะคะ
ฮะในการที่โรยมันจะได้ กลิ่นที่มันหอมออกมาอีกนะครับ มันเต็มปากเต็มคำจริงๆ ครับ
อือฮะ ค่ะ
อันนี้ถ้าจะไปนะครับ Ribsmannn เขาใหญ่ อยู่ ตรงถนนธนรัตน์นะครับ
ถนนธนรัตน์
ใช่ครับอ่าเอาเอาเบอร์ไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สาม ห้า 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 นะครับ
เพราะต้องสั่งออเดอร์
ศูนย์เก้าเก้า ใช่ครับ สอง แปด เก้า สาม ห้า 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 นะครับ อยู่ตรงธนรัตน์ประมาณกมสี่นะครับ ประมาณกมสี่นะแล้วใครเคยที่ทานหมูหันสเปนไม่ว่าที่ร้าน
อ่าฮะ
Botin ที่มาดริดหรือที่ตัว Maison de Candido ที่เซโกเวียแล้วนะครับ ลองมาทานหมูหันสเปนที่ Ribsmannn เขาใหญ่ แล้วเปรียบเทียบกันดูครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นนิพพานแห่งการกินอีกหนึ่งเมนูในชีวิตของผม
ไปถึงนิพพานเลยเหรอจ๊ะ
ฮะใช่ครับผมพี่พี่ติ๋มต้องไปลอง
มีความสุขมากว่าอย่างนั้น <chuckles> แต่ตรงนี้ก็คือแบบของเขาวิวทิวทัศน์ดีนะ
ฮะ <laughs> ต้องต้อง โอ้พี่ติ๋มครับสวยงามมากสวยงามมากสามชั้นนะฮะด้านหลังเนี่ยก็จะติดเป็นเป็นสระน้ำนะครับมีเวทีดนตรีอยู่ด้านนอกนะครับมีเวทีดนตรีอยู่ด้านนอก
อืม
ครับเราจะกินแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะฮะด้านในก็ได้นะครับที่เป็นห้องแอร์หรืออยากจะแบบ ที่เป็น outdoor ในช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับก็สามารถที่แบบโดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับไม่ต้องห่วงเลยแต่ตอนนี้เท่าที่ทราบมานะครับ เขาสามที่ผมบอกนะฮะว่า สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ด้วยพี่ติ๋ม อ่าสมมุติว่าเราไม่ได้เดินทางไปที่เขาใหญ่ใช่ไหมฮะเราสามารถที่จะสั่งออนไลน์เพื่อที่จะกลับมาทำที่บ้านได้นะฮะมันก็พร้อมพร้อมปรุงพร้อมทานเลยนะครับก็
อืม ค่ะ อืม
เชิญนะครับที่ Ribsmannn เขาใหญ่ถนนธนรัตน์นะครับ ครับเรายังมีเวลาไหมครับพี่ติ๋ม
ค่ะยังเหลือเวลาอยู่ประมาณห้านาที
ห้านาทีโอ้วันนี้ผมพูด น้อยมากใช่ไหมครับ
<chuckles> พูดเร็ว
โอเค <laughs> พูดเร็วใช่ไหมวันนี้พูดเร็วมากครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องบอกว่า
อืม อืม
ตัว อีกเมนูหนึ่งนะครับอีกเมนูหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมเป็นอาจจะเป็นหนี้ไว้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งไปชิมมาที่ฮ่องกงนะครับ ประมาณสี่ร้านนะครับ ผมไล่ชิมอะไรพี่ติ๋มรู้ไหมครับ
อะไรอะ
นกพิราบฮะ
โอ้
นกพิราบผมกินสี่ร้านเลยนะครับ แล้วก็ซื้อกลับมากรุงเทพด้วยเพื่อจะเปรียบเทียบตั้งแต่ร้านที่เก่าแก่อายุร้อยกว่าปีนะครับ ร้านที่เป็นมิชลินนะครับ แล้วก็ร้านปกติ แล้วก็ร้านแบบกึ่งกึ่งสตรีทฟู้ดนะครับ
อือฮึ
เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ ไอ้นกพิราบที่ฮ่องกงมันเปลี่ยนไปแค่ไหน เพราะว่านกพิผมวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
วันพรุ่งนี้ผมจะไปชิมนกพิราบที่ Ribsmannn
อืม
อ่า ผมจะเปรียบเทียบดูแล้วอาทิตย์หน้าผมจะมาบอกว่าเปรียบเทียบระหว่างนกพิราบฮ่องกงกับนกพิราบที่ Ribsmannn แต่ Ribsmannn เขาก็สั่งตัววัตถุดิบก็คือตัวนกพิราบนี่จากฮ่องกงมาเหมือนกัน แต่มาใช้กรรมวิธีการการปรุงเทคนิคแบบของเขานะครับ ซึ่งแต่ละร้านนี่ไม่เหมือนกันจริงๆพี่ติ๋มอันนี้คือคือมันเป็นเคล็ดลับนะฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในกรุงเทพก็มีร้านนกพิราบหลายร้าน แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเป็นนกพิราบไทย แต่คงไม่ใช่นกพิราบที่สนามหลวงมั้งพี่ติ๋ม
อืม <chuckles>
<laughs> นกพิราบที่มันเกาะอยู่คงไม่ไหวมั้งฮะอันนั้น
อืม อ่า
<laughs> ต่างกันครับนกพิราบไทยกับนกพิราบที่ฮ่องกงนะครับ แต่นกพิราบฮ่องกงส่วนใหญ่แล้วมาจากเมืองจีนนะครับ ที่เขาสั่งมาจากเมืองจีนครับ
อืม
แล้วสัปดาห์หน้ามาพบกับนกพิราบนะครับ เราคิดว่าหลังจากกินหมูแล้วเรามากินนกกันต่อนะครับ ครับ
อ่าฮะเหลืออีกสี่นาที
โอ้โห อีกสี่นาที
<chuckles> ก็ก็ก็จะถามว่าเอ่อน้องปุ๊นี่ก็คือไปอ่าตามที่ต่างๆยังไงนะเขาเชิญไปเหรอคะที่ไปต่างประเทศเนี่ย
อ่า มันมันมีหลายหลายแบบนะครับ ที่โดยโดยที่ว่าตัวผมเองเนี่ย อ่า เป็นสื่อมวลชนเก่าใช่ไหมครับ ตั้งแต่สมัยที่อยู่ จี เอ็ม ก็อยู่มา สี่สิบปีแล้วก็
นิตยสารจีเอ็ม
ใช่ครับในสาร จี เอ็ม แล้วก็อ่ามีแมกกาซีนของตัวเองนะฮะ ก็ชื่อว่า Gastrogasm นะครับ เป็นกรรมการเชฟกระทะเหล็ก เป็นกรรมการ สามสี่ รายการที่ออกทางทีวีนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
อย่างไปอิตาลีเนี่ย งานที่อิตาลีเนี่ยเขาก็เชิญผมไป แต่ไปฮ่องกงเนี่ย เป็นเพราะความชอบความความอยาก <laughs> อยากทาน แต่อันนี้เป็นเรื่องปกติของชีวิตอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็ไปติดกันนะฮะ
อ่าฮะ
ไปไปมาเก๊ามาทริปหนึ่ง ฮ่องกงทริปหนึ่ง แล้วก็ เอ่อที่เพิ่งกลับมาก็คือไปสิงคโปร์ เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาประกาศมิชลิน อ่า เป็นรางวัลมิชลินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผมเพิ่งกลับมาเมื่อวันที่ยี่สิบแปด
อือฮึ
ครับ ก็เขาเชิญบ้าง ในกรุงในเมืองไทยก็ส่วนมากเขาจะเชิญไปทานไปชิมโน่นนี่นั่นนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยต้องบอกเลยนะพี่ติ๋มในในฐานะที่เราเป็นนักนักกินเนี่ย
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบบอกว่าร้านนี้อร่อย เพราะผมไม่เชื่อ ถ้าไม่ใช่ร้านข้าวมันไก่ ไม่ใช่ร้านผัดซีอิ๊ว ไม่ใช่ร้านราดหน้า ถูกไหมพี่เพราะร้านเหล่านั้นเขาขายอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งมีหลากหลายเมนูทั้ง à la carte ที่ตามสั่งหรือจะเป็น
อืม
chef's table แล้วจะบอกว่าร้านนี้อร่อยเราต้องบอกเป็นเมนูว่าเมนูร้านนี้
อืม
เมนูที่นี่ร้านนี้อร่อย เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราแนะนำคนไปเขียนไปโพสต์ลงไปคนมาว่าเราได้อ้าว
ไม่ใช่อร่อยทุกอย่าง
อ่ามันโอ้ย
อืม
เห็นคุณปุ๊บอกว่าร้านนี้อร่อยเที่ยวอร่อยเที่ยวกับปุ๊ไม่เห็นอร่อยเลยร้านนี้เพราะเขาไม่ได้สั่งอาหารเมนูที่เราแนะนำถูกไหมฮะ
แนะนำ อืม
เพราะฉะนั้นเมนูที่ผมชิมที่ผมบอกอร่อยผมก็จะบอกนะครับผมก็จะบอกแต่นั่นแหละที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
คนเราเนี่ยจริตลิ้นมันไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อ่าส่วนใหญ่แล้วพอจริตลิ้นไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะไปวัดว่า อันนี้อร่อยของเราอาจจะไม่อร่อยของคนอื่น เพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะติดรสมือแม่ตั้งแต่เด็กๆแล้วรสชาตินั้นเนี่ยมันจะติดติดติดลิ้นเรามา
อ่า
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าพอเรากินเมนูแบบนี้เอออร่อยจังเลย
อืม
อ่านั่นคือรสมือแม่
คล้ายคล้ายฝีมือแม่
ใช่ครับเป็นรสมือแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า ถ้าเราไปจัสว่าร้านนี้อร่อยเนี่ยผมไม่อยากจะจัสไม่อยากจะตัดสินว่ามันอร่อยแต่จะบอกเมนูว่าโอเค เมนูนี้ลองไปกินที่ร้านนี้สิอ่าอร่อยจริงแต่ถ้าเป็นไปสั่งเมนูอื่น แล้วเกิดไม่อร่อยว่าผมไม่ได้
อาจจะไม่อร่อยก็ได้
ว่าผมไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้บอก
<chuckles>
ถูกไหมฮะผมอาจจะถ่ายรูปลงจริงแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมไม่ได้วิจารณ์อันนั้น
ค่ะ
นึกออกไหมฮะผมไม่ได้จะวิจารณ์เมนูนั้นครับ
นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็เป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์นะคะจะมีทั้งสองช่วงทั้งช่วงคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวโดยคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยา แล้วก็สำราญการกินกับคุณปุ๊สืบวงศ์แก้วทิพรัตน์ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะดิฉันลักขณาจำปาและทีมเที่ยวไทยกันเถอะลาไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา